สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราเจอกันเนื่องในวันหยุดนะครับ หยุดหลังปีใหม่ สิบสี่ วันนะครับ สองอาทิตย์เนาะนะครับ เพื่อสังเกตการสถานการณ์โควิดนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ เราจะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ เส้นขนานนะครับ ให้นักเรียนเปิดในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับ ในหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ ในหน้าที่ สามสิบแปด เปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ แบบฝึกหัด หกจุดสาม สำหรับข้อที่หนึ่งนี้นะครับ เขาให้เราวาดส่วนของเส้นตรงนะครับ แสดงระยะ ระหว่างจุดคอกับจุดกับเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ พร้อมกับวัดระยะด้วยว่าจุดอยู่ห่างจากเส้นตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น เรามีสิ่งสองสิ่งที่ต้องทำ อันแรกคือว่าเส้นตรงจากจุดนี้ จากจุดคอเนี่ยนะครับ จุดตรงนี้นะครับ มาที่เส้นนี้ หลังจากนั้นก็วัดว่ามันระยะเท่าไหร่นะครับ ที่ในการวาดเนี่ยนะครับ นักเรียนวาดให้มันตรงเนาะ ใช้ไม้บรรทัดในการขีดนะครับ ใช้ไม้บรรทัดในการขีดเนาะ เอาสันไม้บรรทัดของนักเรียนเนี่ยนะครับ แนบไปกับตัว ตัวเส้นกขอนะครับ วาดให้มันตรงนะฮะ วาดให้ตรง วาดให้ตรง วาดให้ตรงนะครับ อ่า ต้องตรงแล้วก็ตั้งฉากนะครับ อ่า ตั้งฉากเนาะ ต้องตั้งฉากด้วยนะครับ เอาเส้นหาย เมื่อเราได้เส้นตรงแล้วนะครับ ให้เราวัดครับ วัดว่าจุดนี้กับจุดนี้มันห่างกับเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง จุดนี้นะครับ อ่า จุดคอเนาะ จุดคอ จุดคอนะครับ อยู่ห่าง จาก จากนะครับ เส้นตรงกข สามจุดสาม เซนติเมตรนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็ลองวัดเนาะ ลองวัดดูนะครับ สามจุดสาม เซนไหมนะครับ ส่วนข้อที่สองก็ทำเช่นกันนะครับ ข้อที่สองก็ทำเช่นกัน ให้นักเรียนก็วาดเส้นตรงนะครับ จากจุดขอ จุดจุดชอเนี่ยนะครับ มายังส่วนของเส้นตรงงจอนะครับ วาดมานะครับ เอาวาด วาดเส้นเลยนะครับ ก็จะได้เส้นตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องตั้งฉากกับอันนี้นะครับซึ่ง จุดชอนะครับจะห่างจากส่วนของเส้นตรงงอจออยู่ สองจุดแปด เซนนะครับ จุดชอนะครับ อยู่ห่าง จากเส้นตรงงอจอนะครับ อยู่ สองจุดแปด เซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่า เมื่อเราเข้าใจตรงการวัดระยะห่างจากจุดมาหาเส้นแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปในเรื่องนี้เราเรียนเรื่องของเส้นขนานนะครับซึ่งเส้นขนานเนี่ยนะครับ เอ่อเส้นขนานเนี่ยจะบอกว่าเส้นสองเส้นนี้ขนานกันนะครับก็ต่อเมื่อว่า จุดสองจุดนี้นะครับ ระยะห่างของเส้นทั้งสองเส้นนี้นะครับจะต้องเท่ากันตลอดนะครับจะต้องเท่ากันตลอดอย่างในข้อนี้นะครับเขาให้เราพิจารณาเส้นสองเส้นนี้ซึ่งตัวเส้นแดงๆนี้นักเรียนต้องไปขีดเพิ่มเติมเนาะแล้วนักเรียนต้องขีดให้ตรงนะครับขีดให้ตรง แล้วก็วัดดูว่าสองเส้นนี้อยู่ห่างเท่ากันไหมนะครับ ฝั่งนี้อยู่ห่างเท่ากันหรือเปล่าแล้วพอขีดอีกฝั่งนึงแล้วยังอยู่ห่างเท่ากันไหมซึ่งในข้อนี้นะครับ จุด C เนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเส้นตรงนี้เป็นระยะด้วยสองเซนติเมตรนะครับส่วนอันนี้ก็อยู่ห่างสองเซนติเมตรเช่นกันเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้นะครับ เส้นสองเส้นนี้นะครับ มีระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยนะครับเท่ากัน เราเรียกได้ว่าเส้นสองเส้นนี้ขนานกันนั่นเองนะครับถ้ามันอยู่ห่างกัน แบบนี้เท่าๆกันทั้งหัวและท้ายนะครับก็แสดงว่ามันขนานกันนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับข้อที่สองเราจะสังเกตด้วยตาดูซิเธอว่าเส้นสองเส้นนี้มันจะเท่ากันไหม ยาวเท่ากันไหมไม่เท่าเนาะฝั่งนี้ก็จะมากกว่าเห็นไหมเส้นสองเส้นนี้มันเอียงเข้าหากันการที่มันเอียงเข้าหากันแบบนี้นะครับจะทำให้ระยะสองฝั่งนี้ไม่เท่ากันเนาะระยะหัวกับระยะท้ายไม่เท่ากันหรือว่าระยะห่างไม่เท่ากันตลอดแนวนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะเส้นแบบนี้นะครับเราจะเรียกเส้นแบบนี้ว่าไม่ขนานกันนะครับเส้นสองเส้นที่ไม่ขนานกันซึ่งเอ่อ R นะครับอยู่ห่างจาก P หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับเมื่อเรียนวัดแล้ววาดเส้นแล้วก็วัดนะครับ ส่วน Q ก็อยู่ห่างจากเส้น P เส้นตรง พี คิว อ่า ไอ เอส เอส นะครับอยู่ห่างจากเส้นตรง พี คิว อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับดังนั้นอันนี้ก็คือไม่เท่ากัน แบบนี้เรียกว่าไม่ขนานกันนะครับมันไม่ขนานกันโอเคทีนี้เพื่อตรวจสอบว่าเราเข้าใจเรื่องของการขนานกันไหม ในหน้าต่อไปนะครับเมื่อกี้หน้าเท่าไหร่หน้าสามสิบแปดทีนี้ดูหน้าสามสิบเก้านะครับหน้าสามสิบเก้าเปิดหน้าต่อมานะครับ ให้พิจารณาเส้นเหล่านี้ครับว่าเส้นไหนเนี่ย ที่จะขนานกันนะครับที่ขนานกันบ้างนะครับ มีเส้นตรงอยู่ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันมีเส้นกข เส้นคคงเส้นจฉแล้วก็เส้นชซนะครับดูว่าเส้นไหนมันขนานกัน การที่มันขนานกันคือมันจะเอียงเอียงไปในทางทิศทางเดียวกัน นะครับก็คือไม่เอียงเข้าหากัน นั่นเองนะครับสังเกตดูซิเนี่ยเห็นไหมเส้นนี้กับเส้นนี้เห็นไหมครับมันเอียงเข้าหากันเห็นไหมฝั่งนี้จะใกล้กว่าฝั่งนี้จะห่างๆมันจะไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเส้นนี้ไม่ไม่ขนานกันแน่ๆนะครับ ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นเส้นนี้เส้นนี้กับ เส้นนี้เนี่ยครับเส้นกขกับเส้นจชเนี่ยนะครับ มันเอียงไปในทิศทางเดียวกันเห็นไหม มันเอียงไปในทิศทางเดียวกันเรามองด้วยตาปึ๊บเบื้องต้นนะครับแล้วก็สามารถตอบได้ว่า เส้นตรง กข นะครับ ทีนี้ขนานเนี่ยนะครับเวลาเราจะเขียนเนาะขนานเราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้แทนนะครับ นี่อันนี้คือสัญลักษณ์ของการบอกว่าขนานกันนะครับขนานกันกับ จ จฉนั่นเองนะครับขนานกันกับจฉ อ่ะอีกคู่หนึ่งนะครับก็แน่นอนต้องว่าต้องเป็นเส้นนี้กับเส้นนี้ถูกไหมก็คือเส้นอ่า คองอนะครับขนานกับเส้นชอชชซ นะครับก็จะบอกว่าสองเส้นนี้ขนานกันนะครับโดยเขียนบอกโดยใช้สัญลักษณ์นะครับนะดูลักษณะแบบนี้นะครับไป จับคู่ไปนะครับจับคู่ไปว่าอันไหนที่มันจะขนานกันบ้างมันเอียงไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อ่าอย่างเช่นอันนี้ ข้อนี้ใครขนานใครบ้างเอ่ย ข้อนี้ก็จะเป็นอันนี้บ้างอันนี้คู่กับอันนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คู่กับอันนี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วนี้ก็ไปเขียนเอาเองเนาะไปเขียนใส่ตรงนี้เราเองว่า อ่าจะเขียนยังไงนะครับอ่าพาเขียนกันอันนี้เส้นนี้ก็คือเส้นอ่าวอคอไหมอ่ะวอคอ อ่าเส้นวอคอนะครับขนานกับเส้นนี้ก็คือเส้น นบ อ่าส่วนอีกเส้นหนึ่งยรอ นะครับก็ขนานกับเส้น อดอต่อนะครับอ่าแบบนี้นะครับดูอย่างนี้ง่ายๆเนาะอ่าโอเคที่เหลือเนี่ยก็ทำเองนะครับอีกสองข้อเนี่ยทำเองว่าอีกสามข้อเนาะทำเองว่าอันไหนขนานกันบ้างนะครับ อ่าอันไหนขนานกันบ้าง โอเคนะครับทีนี้ต่อไป ในหน้าต่อไปนะครับหน้าที่สี่สิบนะครับหน้าที่สี่สิบก็ ต่อเนื่องมาจากอันเมื่อกี้นะครับว่าดูว่าอันไหนที่ขนานกันเหมือนเดิมนะครับทำต่อเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านนี้ขนานกับฝั่งนี้อันนี้กับอันนี้ก็ขนานกันอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นขนานกันมี เอ ดี ขนานกับ อ่าขนานกับ บี ซี นะครับแล้วก็ เอ บี อ่า เอ บี นะครับ ไม่มีลูกศรนะครับไม่มีลูกศรเพราะว่าเส้นมันไม่มีลูกศรเนาะ A B นะครับ ไม่มี เอ บี นะครับขนานกับ บี ซี อย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้ไม่ได้มีลูกศรเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ในการเขียนก็จะไม่มีลูกศรเนาะ อ่าที่เหลือก็ดูเองนะครับอ่า อ่าดูอย่างข้อสุดท้ายนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบเนี่ยนะครับ คู่ที่ขนานกันก็จะมีคู่นี้กับคู่นี้ถูกไหมที่อยู่ตรงข้ามกันอันนี้ก็ขนานกับอันนี้อันนี้ก็ขนานกับอันนี้อย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเคเนาะ ก็มีทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าเป็นรูปหกเหลี่ยมอ่าแรกอันนี้ขนานกับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น วี คิว นะครับขนานกับ เอส ที นะครับ แล้วก็ O เอ้ย คิว อาร์ นะครับขนานกับ ยู ที คืออันนี้กับอันนี้นี่นะครับขนานกันแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คืออันนี้กับอันนี้ อ่านะครับก็คือ วี ยู นะครับ วี ยู ขนานกับ อาร์ เอส นะครับขนานกับ อาร์ เอส นั่นเอง อ่าที่เหลือก็ทำเองนะครับเป็นการบ้านของเพราะนั้นเราจะมีการบ้านนะครับในหน้าสามสิบเก้าแล้วก็สามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบนะครับมีพาทำไปบ้างแล้วไม่ยากนะครับดูรูปแล้วก็เขียนตอบแบบนี้เฉยๆเนาะไม่ได้มีคำนวณอะไรโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ